สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับชัยเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆถึง 3 คันนะครับ และเป็นยี่ห้อเดียวกันด้วยครับ เป็นรถ Majesty นั่นเองครับ นี่ครับสวยๆครับ ผมบอกให้ ที่นี่มีถึง 3 รุ่นด้วยกันครบเลยนะครับ มาที่นี่จบที่เดียวนะครับ Grand Premium Standard นะครับ ลูกค้าสงสัยหลายท่านบอกจะซื้อ Majesty เนี่ยอยากจะมีเปรียบเทียบไปที่นั่นไม่มีรุ่นไม่มีรุ่นนั้นรุ่นนี้มาที่นี่ครับ มีพร้อมให้จบเลยครับถึง 3 รุ่นนะครับ ด้วยกันทีเดียวนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับรถสวยๆรถหรูๆนะครับ ก็มาชมได้ครับ คันแรกที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่มาดูกันก่อนครับ เป็นตัว Grand นะครับ สีขาวนะครับ ขาวมุกทีเดียวนะครับ ถือว่า White Pearl นั่นเองนะครับ สวยๆนะฮะ ถือว่าสุดยอดครับตัวนี้ตัว Grand นะครับนี่นะครับ ดูง่ายๆสังเกตข้างหน้าครับง่ายๆเลย ตัว Grand ครับนี่ครับ เซ็นเซอร์อยู่ข้างหน้านะครับ นี่ Premium Standard นะครับนี่เห็นไหมครับความแตกต่างดูแค่ตรงนี้ครับ นี่คือ Standard เลยนะครับ ส่วนใครอยากรู้ detail ของตัวรถแต่ละคันเป็นยังไงครับ ผมอยากให้ทักเข้ามาและนัดมาดูรถกันว่ารถแต่ละรุ่นเป็นยังไงครับ มาเดินตรงนี้นะครับ สามารถสัมผัสกับ 3 รุ่นนะครับ ได้เลยตรงเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือ Toyota Majesty 2.8 นะครับ นะครับ มีรุ่นอะไรบ้างปีอะไรบ้างนี่ครับ ผมบอกตรงว่า ไม่ต้องกลัวครับมาที่นี่สัมผัสรถมาลองมาขับนะฮะมา test ปรึกษาจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดนะครับ ก็ปรึกษาได้ทีเดียวนะครับ จ่ายแพงทำไมครับ ลดราคาเนี่ยถือว่าตอนนี้ในท้องตลาดเนี่ยถือว่าลดลงมาเยอะแล้วนะครับผมว่านะฮะตอนนี้เป็นโอกาสแล้วสำหรับท่านใดที่มองหารถหรูๆรถตู้ระดับพรีเมียมนะครับ ผมบอกให้นี่ครับ มีครบ3รุ่นมาที่ชัยครับ ติดต่อใช้ได้ครับ 096 262 4862 ครับ และนี่ก็คือ Majesty 2.8 นะครับ มีถึง 3 รุ่นตอบโจทย์ทุกท่านครับ สวัสดีครับ